สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดการปฏิบัติธรรมที่ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ มาจากแหล่งเดียวเลย คือ Live อี พี สิบสาม ของช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN
ครับผม
ที่ครูเมตตา อุทกพันธุ์ท่านนำเสนอแนวทางเถรวาทวิถี ZEN นะคะที่บอกว่าเป็นทั้งการศึกษาหรือปริยัติ
อืม ครับ
การลงมือทำหรือปฏิบัติ
อืม
แล้วก็การเห็นผลหรือปฏิเวธได้ในแนวทางเดียวเลย
ใช่ครับ เป็นแนวทางที่เอ่อน่าสนใจมากตรงที่พยายามจะรวมเอาแก่นของเถรวาทกับวิธีการปฏิบัติที่มัน อืม ตรงไปตรงมาเร็วๆ คล้ายๆ ZEN
อ๋อ ค่ะ
เพื่อให้คนเราเข้าถึงการพ้นทุกข์ได้เร็วขึ้น ซึ่งผมว่ามันก็น่าจะเหมาะกับยุคสมัยนี้มากๆเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนปริยัติหรือการศึกษาเนี่ยที่น่าสนใจมากคือ ครูเมตตาท่าน ย่อหลักธรรมจากพระไตรปิฎกเยอะแยะเลยนะคะ เหลือแค่ห้าประเด็นหลักๆเอง
ครับผม ห้าข้อ
เหมือนให้แผนที่ที่ชัดเจนเลย มีอะไรบ้างคะ
ครับก็คือในห้าข้อนั้นเนี่ยมีพระสูตรสำคัญอยู่สามสูตรนะครับ สูตรแรกคือพันธนสูตร
พันธนสูตร
ครับ อันนี้จะชี้เห็นปัญหาว่าไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันเหมือนเครื่องผูกเราไว้กับทุกข์
อ๋อ ตัวปัญหาเลย
ใช่ครับ แล้วก็สูตรที่สองคือโกสัมพีสูตร อันเนี้ยจะให้ทางออกแบบฉับพลันเลย คือการปฏิบัติมรรคแปดแล้วก็เน้นตรงที่การพลิกเข้ามาดูภายใน เห็นใจที่ว่าง
พลิกเข้ามาดูภายใน
ครับ แล้วก็สูตรที่สามคืออานาปานสติสูตร อันนี้เป็นเหมือนเครื่องมือหลักในการฝึกในรูปแบบอย่างเช่น นั่งสมาธิเช้าเย็นอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าสูตรแรกชี้ปัญหา สูตรสองบอกทางแก้แบบเร็วๆ สูตรสามให้เครื่องมือฝึกฝน
ถูกต้องครับ
แล้วอีกสองประเด็นล่ะคะ
อีกสองประเด็นก็คือพุทธวจนะสำคัญครับ อันแรกคือประถมพุทธวจนะ
ค่ะ
ที่พระพุทธเจ้าท่านอุทานหลังตรัสรู้เลย ที่บ่งบอกว่าคนพบทางพ้นทุกข์แล้วนะ กับอีกอันคือพุทธวจนะเกี่ยวกับอมตะธรรมหรือนิพพาน ซึ่งก็คือเป้าหมายสูงสุดนั่นเองครับ
โห การกลั่นมาแบบนี้เหมือนชี้เป้าให้เลยนะคะว่าเข้าใจห้าจุดนี้ก็เหมือนจับหัวใจสำคัญไปปฏิบัติได้เลย
ใช่เลยครับ คือเป้าหมายของการย่อไม่ใช่ให้ท่องจำอย่างเดียว แต่เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆ ว่า โอ้ ปัญหาคือขันธ์ห้านะ จากพันธนสูตร ทางแก้หลักๆ คือการเข้าถึงจิตว่างจากโกสัมพีสูตร โดยมีอานาปานสติเป็นเครื่องมือช่วยฝึกให้คุ้นเคย
แล้วการปฏิบัติหลักๆที่เน้นเนี่ยค่ะคือการพลิกกลับเข้ามาดูภายในเห็นใจที่ว่าง อันนี้มันคือยังไงเหรอคะคำว่าใจที่ว่างเนี่ยมันเป็นแบบไหนคะ
ครับ การพลิกกลับเข้ามาเนี่ย จริงๆ มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะ คือแค่เปลี่ยนทิศความสนใจ จากที่ปกติเราส่งออกไปรับรู้เรื่องข้างนอกตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ลองเอ่อหันกลับมารู้สึกถึงข้างในตัวเราเองนี่แหละ ตรงๆเลย ซึ่งบางทีอาจจะเจอสภาวะที่มันรู้สึกนิ่งๆ เฉยๆ หรือโปร่งๆโล่งๆ หรือเหมือนไม่มีอะไรเด่นชัดขึ้นมา
อืม
นั่นแหละครับ ประตูสู่จิตว่าง ลองนึกภาพเหมือนท้องฟ้าว่างๆก็ได้ ที่มันกว้างๆนิ่งๆ ไม่เปลี่ยน ถึงจะมีแม่คือความคิดอารมณ์ลอยมาลอยไปก็ตาม
อ๋อ น่าสนใจค่ะ เหมือนให้หันมาสังเกตตัวพื้นที่ว่าง แทนที่จะไปไล่ตามสิ่งที่อยู่ในพื้นที่นั้น
ใช่ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
ๆ แล้วที่ครูเมตตาท่านพูดถึงการพัฒนาไปสู่การเห็นสภาวะสองฝั่ง พร้อมกัน อันนี้ที่อะไรคะ ฟังดูเอ่อเหมือนจะยากขึ้นนะคะ
ครับ ก็เป็นขั้นที่สูงขึ้นมาหน่อย คือสามารถเห็นความเป็นจริงสองด้านได้พร้อมๆกันเลย ด้านหนึ่งก็คือฝั่งของรูปนามขันธ์ห้า
ค่ะ
อย่างลมหายใจ ร่างกาย ความคิดอารมณ์ พวกนี้มันอยู่ใต้กฎไตรลักษณ์หมดเลย คือไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน อนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดเกิดดับดับ เปลี่ยนไปตลอดเวลา
อือฮึ
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือฝั่งของจิตว่าง หรืออมตะธรรม ที่มันนิ่ง ไม่เกิดไม่ดับ ไม่เปลี่ยนแปลง เป็นธรรมชาติเดิมแท้ที่ไม่มีอะไรปรุงแต่งเลย
โห
ซึ่งครูเมตตาท่านก็บอกว่า นี่คือสภาวะที่เป็นปกติของพระอรหันต์เลยนะครับ
การเห็นสิ่งที่เปลี่ยนกับสิ่งที่ไม่เปลี่ยนได้พร้อมกัน อืมสำหรับคนทั่วไปอย่างเราๆที่อาจจะยังไม่ได้ฝึกมากนัก จะพอเริ่มสัมผัสหรือเริ่มสังเกตได้ยังไงบ้างคะ หรือต้องใช้เวลาฝึกนานมากๆเลย
คือครูเมตตาท่านเน้นว่าการฝึกอานาปานสติในรูปแบบตามสูตรเลยนะครับ จะช่วยให้เราคุ้นเคยกับจิตว่างก่อน
อ๋อ เริ่มจากตรงนั้น
ครับ
พอคุ้นเคยแล้วเนี่ย การเห็นสองฝั่งมันจะค่อยๆชัดขึ้นเองในชีวิตประจำวัน คือหลักสำคัญคือการเอามาประยุกต์ใช้ ที่ท่านเรียกว่าทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง
ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง
ใช่ครับ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตามเนี่ย พยายามกลับมารู้สึกถึงสภาวะที่มันนิ่งๆ ว่างๆ โปร่งๆ ข้างในนี้อยู่เรื่อยๆ ทำบ่อยๆ ก็จะค่อยๆ เห็นความจริงสองด้านนี้ชัดขึ้นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเริ่มจากการสร้างความคุ้นเคยกับความว่างก่อน แล้วค่อยๆ เอามาเทียบกับสิ่งที่มันเกิดเกิดดับดับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ในชีวิตประจำวันนี้เอง
ใช่ครับ ใช่ การฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ เนี่ย ก็จะนำไปสู่ขั้นปฏิเวธคือการรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมชาติตามความเป็นจริงได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
แล้วเป้าหมายสูงสุดก็คือการหลุดพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิง หรือนิพพาน ผ่านสภาวะที่เรียกว่าทิ้งขันธ์หรือวิมุตติญาณ ซึ่งก็ถือเป็นขั้นสุดท้ายของการฝึกอานาปานสตินั่นเองค่ะ
สุดยอดเลยค่ะอ้อแล้วก็ สำหรับรายละเอียดการฝึกอานาปานสติ สิบหก ขั้นตามแนวทางนี้นะครับ ครูเมตตาท่านอธิบายไว้ละเอียดเลยในคลิปที่ สามสิบเอ็ด ของช่องเถรวาทวิถี ZEN นะครับ ใครสนใจก็ลองไปฟังเพิ่มเติมกันได้
ดีเลยค่ะ ชัดเจนมากเลย ทั้งแผนที่ปริยัติทั้งวิธีเดินทางปฏิบัติ แล้วก็จุดหมายปลายทางปฏิเวธนะคะ
ครับผม โดยสรุปแล้วเนี่ยแนวทางเถรวาทวิถี ZEN จากที่ฟังมา ก็คือการรวมเอาทั้งความเข้าใจหลักธรรม การลงมือปฏิบัติจริงจัง และการเห็นผลด้วยตัวเองอย่างเป็นระบบ แล้วก็เน้นความรวดเร็วด้วย
ค่ะ
โดยมีกุญแจสำคัญเลยก็คือ การฝึกเพื่อเข้าถึง แล้วก็อยู่กับสภาวะจิตว่างให้ได้ ซึ่งมันคือธรรมชาติเดิมแท้ของเรา ที่มันไม่มีตัวตน แล้วก็เป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งหลาย
ฟังแล้วก็เกิดคำถามชวนคิดต่อนะคะว่า ในโลกยุคนี้ที่มันโหซับซ้อนเครียดข้อมูลก็เยอะแยะท้าโถมเข้ามาตลอดเวลาเนี่ย การฝึกฝนเพื่อเข้าถึงความว่าง หรือความนิ่งข้างในแบบเนี้ย มันอาจจะเป็นเครื่องมือที่เอ่อทรงพลังมากๆเลยหรือเปล่าคะที่จะช่วยให้คนเราตั้งหลักรับมือกับสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีสติแล้วก็สงบมากขึ้น
เป็นประเด็นที่น่าสนใจ น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยครับ
พบกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ